แม่นหยังอะ ว่าพิมายน่ามาจากคำเดียวกับคำว่าวิมายะที่ปรากฏในจารึกที่พบปราสาทหินพิมายจากสภาพภูมิศาสตร์ที่ตั้งอยู่บริเวณราบลุ่มอุดมสมบูรณ์ของแม่น้ำมูล ทำให้มนุษย์ตั้งถิ่นฐานอาศัยมาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ ยุคสำริดราวประมาณ 3,000 ปี ยุคเหล็กประมาณ 2,500 ถึง 1,000
ปราสาทหินพิมาย
อันนี้คือสถาปัตยกรรม
แบบขอมโบราณ
ของอะไร
บ่แม่นดอก บ่รู้กัน
อันนี้เขาทำมาด้วยอะไร
หิน น่าจะหิน
หินแกรนิต
เออ แม่นบ่ บ่แม่น ยังวะ
โอเค
จะเปล่าอยู่เลย
ค่ะ
ไม่ได้ล่ะ เขาเฮ็ดได้จั่งใด แปลกเนาะ มันเป็นไปได้จั่งใดเนาะ เอาหินมาตั้งเฮ็ด มันอยู่เป็นร้อยเป็นล้านปี
ล้านปีเลยบ่
บ่รู้เลย นี่ ก็อย่างจะห้อยหมาหยัง หมาสมัยก่อนอาจจะขึ้น
โอ้ เออ แปลงร่างบัดนี้ เป็นค้างคาว
เออ เฮ็ดอยู่จั่งใดหินเนี่ย ไปหาเฮ็ดมาได้แต่สมัยก่อน
เออ โอ้ บ่รู้คือกัน ลืมถาม
ตื่นเต้นว่ะ
ติ
เออ แต่สมัยก่อนเขาก็มารับจ้างรับเหมาเฮ็ดอยู่นี่